vivo V60 Series ราคาเริ่มต้น 15,990 บาท มาพร้อมกับการถ่ายภาพที่สวยเป๊ะด้วยเลนส์ ZEISS ซูม 50 ล้านพิกเซล ชิปตัวใหม่แล้วก็ชาร์จไวแบตอึดกว่าเดิมครับ vivo V60 Series ครับเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับกับตัวนี้ที่มาพร้อมกับเลนส์ ZEISS ทุกเลนส์ครับแล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับเลนส์ telephoto ด้วย 50 ล้านพิกเซลครับเสริมทัพมาแบบถ่าย portrait ได้อย่างสนุกมากๆครับด้วยการถ่ายแบบหลายระยะด้วยเลนส์ telephoto ครับและชิปตัวใหม่อัปเกรดแรงขึ้นครับอย่าง Snapdragon 7s Gen 4 แบตเตอรี่ 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ มาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น IP68+69 ราคาเริ่มต้นที่ 15,990 บาทเท่านั้นเองครับ vivo V60 Series ปีนี้ครับจะมีการดีไซน์แบบใหม่ครับ โดยครั้งนี้ครับจะมาพร้อมกับโมเดลกล้องทรงแบบแคปซูลแบบใหม่ครับต่างจาก vivo V Series รุ่นก่อนๆที่ผ่านมาครับ โดยเป็นการอ้างอิงดีไซน์จาก vivo S30 Series ที่เปิดตัวในประเทศจีนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาครับ โดยหน้าจอตัวนี้จะเป็นแบบโค้งสี่ด้านด้วยครับ หน้าจอของ vivo ตัวนี้ครับขนาดอยู่ที่ 6.77 นิ้วครับ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ครับ ค่า refresh rate ตัวนี้จะอยู่ที่ 120 Hz ครับ รองรับค่าความสว่างแบบ HDR เนี่ยสูงสุดที่ 5,000 nits กันเลยทีเดียวครับ ชุดกล้องหลังครับ 3 ตัว vivo V60 ตัวนี้ยังมาพร้อมกับความร่วมมือกับเลนส์ ZEISS ครับเช่นเดิม แต่สิ่งที่พิเศษกว่านี้ครับก็คือเป็นครั้งแรกของตระกูล V Series ครับ ซึ่งในรุ่นมาตรฐานเนี่ยจะมาพร้อมกับเลนส์ telephoto 50 ล้านพิกเซลครับ เซ็นเซอร์เป็น Sony IMX 882 Optical ได้ถึง 3 เท่าครับ แล้วก็รองรับ digital zoom เนี่ยถึง 100 เท่าในรุ่นเริ่มต้นเลยครับ ซึ่งจะเป็นตัวเดียวกับที่ใช้ใน vivo X200 FE เลยครับ ซึ่งการมีเลนส์ telephoto ครับก็ทำให้ vivo ตัวนี้ถ่ายเลนส์ portrait ได้อย่างสนุกขึ้นกว่าเดิมครับ ซึ่งสามารถถ่ายได้ตั้งแต่ระยะ 23 มิลลิเมตรจนถึง 100 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวครับ ใน 2 เลนส์หลักกันบ้างครับ เลนส์หลักเนี่ย 50 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ Sony IMX 766 ครับ มาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide อีก 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับระบบ Auto Focus ด้วย ซึ่งตัวนี้มี AI เข้ามาช่วยปรับแต่งใบหน้าให้เราไม่บิดเบี้ยวด้วยครับ รวมไปถึง AI การปรับแต่งพวกสีฤดูครับ นอกจากเรื่องกล้องจะเทพครับ เรื่องของขุมพลังตัวนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ รุ่นนี้อัปเกรดจาก Snapdragon 7 Gen 3 เนี่ยกลายเป็น Snapdragon 7 Gen 4 ครับ ที่มีความเร็วในการประมวลผลนะครับสูงสุดที่ 2.8 GHz แล้วก็ GPU เนี่ยแรงขึ้นถึง 30%ครับ มาพร้อมกับแรม 12 GB ส่วน Storage เนี่ยสูงสุดที่ 512 GB กันเลยทีเดียวครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้อยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จไว 90 วัตต์ด้วยครับ เนื่องจากชิปที่มีความแรงครับเลยสามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้ที่ 30 fps ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังครับ ส่วนในด้านของ AI ตัวนี้จัดเต็มมากๆครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเรียงข้อให้ดูเลยคือเยอะมากๆสำหรับ AI รุ่น vivo V60 ตัวนี้ครับ ด้านการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้รองรับ 5G ครับ Wi-Fi รองรับที่ Wi-Fi 6 ครับ Bluetooth 5.4 พอร์ต USB 2.0 ครับ มี NFC ด้วย ลำโพงเสียงตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับ แล้วก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับ เป็นแบบ Optical ครับ ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับจะเป็น FunTouch OS 15 ครับ บน Android เวอร์ชัน15 ครับ น้ำหนักอยู่ที่ 192ถึง201 กรัมครับ แต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันไปเล็กน้อยครับ ส่วนราคาแล้วก็วันวางจำหน่ายของ vivo V60 Series ตัวนี้ครับ จะเริ่มวางขายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับ ก็คือ 28 สิงหาคม 2568 ครับ โดยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันครับ ก็คือรุ่น RAM 8 ROM 256 ครับ จะอยู่ที่ 14,990 บาทครับ แต่ตัวนี้จะมีขายบนออนไลน์เท่านั้นครับ ส่วนรุ่นที่ 2 ครับจะเป็นรุ่น RAM 12 ROM 256 ครับ จะอยู่ที่ 15,990 บาท รุ่น RAM 12 ROM 512 ครับ จะอยู่ที่ 17,990 บาทครับ โดย 2 รุ่นท้ายครับจะวางขายแบบออนไลน์ แล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่ซื้อ vivo V60 ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคมถึง 30 กันยายนนี้ครับ รับของแถมสัมมนาคุณครับสำหรับ vivo Care ซึ่งเป็นประกันตัวเครื่องให้ถึง 2 ปีครับ แล้วก็ประกันหน้าจอแตกเนี่ยถึง 2 ปีด้วยกัน 1 ครั้งครับ มูลค่า 8,999 บาทเลยครับ แล้วก็จะมี V60 Premium Gift ครับ มูลค่าอีก 890 บาทไปให้กันฟรีๆเลยครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ vivo V60 Series รุ่นนี้มีความน่าสนใจยังไงก็พูดคุยหรือสอบถามก็ได้นะครับ ใครสนใจก็ไปตำกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับผม SpecIT ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับ